สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับนะ ก็มีพระสมเด็จมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันอีกเช่นเคยนะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันครับ 0805122332 ครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับ วันนี้ครับไม่เสียเวลาเลยนะครับองค์ละ400 บาททุกรายการนะครับวันนี้เนาะราคาเดิมราคาย่อมเยานะครับ รายการที่1นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานด้วยเนาะมีเส้นสีธนะด้วยนะครับเนี่ย กายภาพนะครับพี่ๆครับโอ้โหดูครับนี่เห็นไหมยุบย่นชัดเจนแบบนี้เลยนะครับนะ เนี่ยครับ แล้วก็มีคราบปูนเปลือกหอยด้วยนะครับพี่ๆครับคราบปูนคราบไข่นะครับเนาะ นี่ครับองค์นี้รายการที่1นะครับเนาะ แล้วก็เน้นย้ำกันทุก EP นะครับพี่ๆครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันด้วยนะครับเนาะ ชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้ทักไลน์โทรกันเข้ามาได้เลยนะครับองค์นี้รายการที่1นะครับเนี่ยครับเนื้อหาเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่มีคราบไข่นะครับโอ้โหดูครับนี่ เม็ดกรวดมวลสารนะครับมีให้เห็นด้วยนะครับเนี่ยขึ้นตามผิวพระเลยนะครับเนาะองค์นี้ครับรายการที่1ครับ ต่อไปครับรายการที่2ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับนี่ครับ หลังเป็นหลังเรียบเนาะหลังองค์นี้เป็นหลังเรียบนะครับ เนี่ยครับองค์นี้มีคราบลักด้วยนะครับเนาะเนี่ยครับมีคราบลักดำแบบนี้ด้วยนะครับพี่ๆครับ คราบลักดำแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับขอบโอ้โหดูครับครูดย่นสวยคมชัดเจนนะครับเนาะ แล้วก็หลังเป็นหลังเรียบนะองค์นี้ครับ องค์นี้รายการที่2ครับ ต่อไปครับรายการที่3ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อก็จะออกโซนเขียวก้านมะลิเลยเนาะ เนื้อค่อนข้างสวยงามเลยนะครับพี่ๆครับ อันนี้เป็นพิมพ์ลุงพุธด้วยนะครับผมนี่ครับพิมพ์ลุงพุธเนื้อเก่าๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นชุดที่เพิ่งได้มาเลยนะครับพี่ๆครับชุดใหม่เลยเนาะ สะพักเสี้ยมสี่เหลี่ยมนะครับผมโอ้โหสวยงามนะครับ เห็นไหมว่าเนื้อเขานะครับจะออกเขียวๆก้านมะลินะครับเนาะออกเขียวก้านมะลิครับ หลังก็จะเป็นหลังเรียบเนาะ องค์นี้รายการที่3นะครับนะรายการที่3ครับ ต่อไปครับรายการที่4ครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเนาะ หลังเรียบนะครับพี่ๆครับกายภาพยุบย่นดีครับขอบครูดนะครับขอบครูดแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ องค์นี้รายการที่4ครับรายการที่4หลังก็จะเป็นหลังเรียบเนาะองค์นี้เป็นหลังเรียบนะครับ รายการที่4นะครับนะรายการที่4ครับ ต่อไปครับรายการที่5ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนี่โอ้โหองค์นี้แตกลายสวยมากเลยเนาะ หลังก็เป็นหลังเรียบยุบย่นแบบนี้เลยนะครับ ขออนุญาตลงกล้องเลยนะครับนี่ครับเนื้อแตกลายงานะครับมวลสารพระซุ้มกอเม็ดกรวดสีเทามีนะครับเนาะนี่ ขอบก็มีรอยครูดรอยย่นนะครับขอบมีรอยครูดรอยย่นเนาะ หลังก็เป็นหลังเรียบนะครับนี่มีเนื้อเกินเนาะ นี่แตกลายงาด้วยครับรายการที่5นะครับต่อไปครับรายการที่6ครับ ตรงนี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่อกวีครับมีคราบลักดำเนาะโอ้โหนี่หลังเรียบนะครับเนื้อพระนะครับมีลักษณะเนื้อแกร่งเนาะ ขอบครูดแบบนี้เลยนะครับขอบครูดแบบนี้เลยเนาะ อันนี้ครับพระพักก็กลมเป็นผลมะตูมนะครับองค์นี้เนาะองค์นี้พระพักกลมเป็นผลมะตูมครับเกศทะลุซุ้มนะครับ นี่ครับมีคราบลักดำด้วยนะครับพี่ๆมีคราบลักสีดำด้วยนะครับ นี่ขอบโอ้โหขอบตัดสวยดีครับพี่ เนี่ยมีรอยครูดรอยย่นแล้วก็มีคราบลักตามขอบด้วยเนาะมีคราบลักตามขอบด้วยนะครับ องค์นี้รายการที่6นะครับนะจำหมายเลขให้ดีนะครับพี่ๆครับจำหมายเลขด้านหลังก็มีร่องรอยการแตกลายบ้างนะครับนี่รอยปีรอยแยกต่างๆนะครับ องค์นี้รายการที่6ครับ ต่อไปครับรายการที่7ครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่เนาะสภาพพระก็มีการใช้งานมาบ้างนะครับองค์นี้ครับนี่ โอ้โหพระเขาเรียกว่าผ่านการใช้งานมาเนาะ ก็เป็น100 ปีแล้วนะพี่เนาะโอ้โหได้แต่ก็ยังถือว่าสภาพยังดีอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหม ทั้งรอยยุบรอยย่นต่างๆนะครับมีความหนึกด้วยนะครับองค์นี้ครับ คราบฝุ่นคราบหิ้งก็มีเนาะองค์นี้ครับ ด้านหลังนะครับ หลังยุบย่นแบบนี้เลยครับรายการที่7ครับ ต่อไปครับรายการที่8ครับ องค์นี้ครับเป็นเนื้อเขียวก้านมะลิเนาะ นี่องค์นี้เก่าๆเลยนะครับ เนื้อเขียวก้านมะลินะครับ มีดอกแร่ด้วยนะครับองค์นี้ครับแล้วก็มีคราบปูนเปลือกหอยนะครับนี่ขาวๆแบบนี้เนาะ อันนี้จะเป็นคราบปูนเปลือกหอยนะครับพี่ๆครับ แล้วก็มีดอกแร่ด้วยเนาะองค์นี้ค่อนข้างหนึกนุ่มดีนะครับพี่ๆองค์นี้ค่อนข้างหนึกนุ่มดีเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นหลังเรียบเนาะ แล้วก็มี ดอกแร่นะครับองค์นี้มีดอกแร่นะครับครับผมเปลือกหอยมีนะครับองค์นี้รายการที่8ครับ ต่อไปครับรายการที่9ครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆครับ องค์นี้คราบไข่เต็มเลยเนาะ คราบกรุคราบไข่เต็มเลยนะครับพี่ๆครับองค์นี้ครับรายการที่9นะครับ นี่เม็ดแร่หยกเขียวนะครับมีนะครับพระซุ้มกอมีนะครับพี่ๆ เนื้อเก่าจัดนะครับพี่ๆครับโอ้โห มีคราบกรุคราบไข่นะครับปกคลุมผิวพระแบบนี้เลยเนาะ มีคราบกรุคราบไข่ปกคลุมผิวพระแบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับ หลังเป็นหลังเรียบนะครับองค์นี้ เนี่ยครับหลังเป็นหลังเรียบเนาะ องค์นี้รายการที่9นะครับ ต่อไปครับรายการที่10ครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเนาะ กายภาพก็ดูยุบย่นนะครับองค์นี้นี่ค่อนข้างแก่มวลสารเลยเนาะเนี่ยมวลสารนี่เป็นเม็ดๆขึ้นมาเลยนะครับนะ องค์นี้มวลสารเป็นเม็ดๆขึ้นมาเลยเนาะ นี่ครับ นี่กายภาพก็ค่อนข้างยุบย่นแบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับ กายภาพยุบย่นแบบนี้เลยเนาะ เนี่ยครับด้านหลังครับยุบย่นชัดเจนนะครับพี่ๆเม็ดกรวดมวลสารต่างๆในฝังในเนื้อพระอย่างดีเลยนะครับพี่ๆครับ เนี่ยครับโอ้โห ถือว่ามวลสารดีมากเลยนะครับเนาะ รายการที่10ครับองค์นี้นะครับกายภาพยุบย่นเปลี่ยนแปลงเก่าๆแบบนี้เลยครับผม ต่อไปครับรายการที่11ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนาะเกศทะลุซุ้มนะครับมีเส้นกรอบบังคับพิมพ์กรอบกระจกด้วยเนาะ ด้านหลังก็จะมีรอยปีรอยแยกแบบนี้นะครับพี่ๆครับ องค์นี้เกศทะลุซุ้มนะครับเนาะเกศทะลุซุ้มนะครับ ขอบครูดนะครับมีรอยปีรอยแยกแบบนี้เลยเนาะขอบครูดมีรอยปีรอยแยกแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เนื้อก็ค่อนข้างหนึกด้วยนะพี่เนาะหนึกนุ่มดีนะครับ นี่มวลสารเม็ดกรวดนะครับตามปีรอยปีรอยแยกก็เห็นชัดเจนเนาะ ตรงนี้รายการที่11ครับ ต่อไปครับรายการที่12ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังเนาะ นี่ครับ มวลสารมีครบเลยนะครับ อนุญาตลงกล้องนะครับ เม็ดแร่นะครับ ขอบคูดนะครับนี่ขอบครูดย่นแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้รายการที่12นะครับพี่ๆครับรายการที่12นะครับ นี่ครับกายภาพครับโอ้โห ยุบย่นแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้รายการที่12นะครับนะรายการที่12ครับ ต่อไปครับรายการที่13ครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนาะอกวีนะครับพี่ๆครับสวยมากเลยนี่ขอบปีครูแบบนี้ครับหลังก็เป็นหลังเรียบนะครับ ขออนุญาตลงกล้องเลยนะครับ เนื้อก็จะมีความ หนึกด้วยเนาะหนึกแกร่งนะครับพี่ๆครับออกแกร่งๆหน่อยนะองค์นี้นะ อกวีนะครับพี่ๆมวลสารเนี่ยครับเม็ดกรวดต่างๆค่อนข้างละเอียดนะครับองค์นี้ครับมวลสารค่อนข้างละเอียดเลย เดี๋ยวเรามาดูรอยปีรอยแยกนะครับ รอยปีรอยแยกนะครับโอ้โห แล้วก็หลังเป็นหลังเรียบเนาะ องค์นี้เป็นหลังเรียบนะครับ รายการที่13นะครับนะรายการที่13ครับ ต่อไปครับรายการที่14ครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ครับเนื้อหนึกนุ่มชัดเจนเนาะมีคราบปูนเปลือกหอย องค์นี้เป็นพิมพ์พระประธานเชียงแสนนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานเชียงแสนนะครับองค์นี้ครับมีเส้นแซม2เส้นแบบนี้เลยนะครับ มีเส้นแซม2เส้นแบบนี้เลยนะครับ มีคราบปูนเปลือกหอย เนาะ แก่ปูนนะครับแล้วก็มีดอกแร่นะครับนี่ดอกแร่นะครับโอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะครับ หลังองค์นี้ก็จะเป็นหลังเรียบนะครับ นี้รายการที่14ครับ ต่อไปครับรายการที่15ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับเนื้อจะออกเขียวๆหน่อยนะพี่เนาะเขียวก้านมะลินะครับ หลังก็เป็นหลังเรียบนะครับนะ มวลสารมีเห็นชัดเจนนะครับนี่ มวลสารก็เห็นชัดเจนนะครับเม็ด พระซุ้มกอเนาะค่อนข้างละเอียดเลยนะครับองค์นี้ครับ แล้วก็พวกผงวิเศษเม็ดขาวๆนะครับเนาะ เอานี้รายการที่15นะครับ <coughs> หลังเรียบนะครับพี่ๆองค์นี้หลังเรียบเนาะ รายการที่15ครับ ต่อไปครับรายการที่16ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่อกวีครับเนื้อค่อนข้างนุ่มเลยเนาะนุ่มเก่าเลยนะครับพี่ๆครับองค์นี้ครับ หลังก็เป็นหลังเรียบนะครับองค์นี้หลังเป็นหลังเรียบนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่อกวีวัดระฆังนะครับ นี่ขอบขูดย่นเลยนะครับโอ้นี่มวลสารพระซุ้มกอนะครับ หลังก็เป็นหลังเรียบนะครับองค์นี้หลังเรียบเนาะเนื้อนะครับหนึกนุ่มในนะครับองค์นี้เนื้อจะออกไปทางโซนหนึกนุ่มในเลยนะครับ รายการที่16ครับ ต่อไปครับรายการที่17ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้ค่อนข้างมีการผ่านการใช้งานมาด้วยเนาะ เนื้อผ้าก็ออกสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับพี่ๆครับ กายภาพก็อย่างที่เห็นเลยครับพี่โอ้โหเก่าสวยยุบย่นนะครับมวลสารชัดเจนนะครับ มวลสารชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ ขอบครูดย่นดีครับ หลังก็เป็นหลังเรียบเนาะ มวลสารก็มีนะครับ รายการที่17ครับ ต่อไปครับรายการที่18ครับ นี่ครับองค์นี้ครับพิมพ์ใหญ่อกกระบอกไหลปีกานะครับเนื้อออกเขียวๆเนาะ แต่ค่อนข้างหนึกนุ่มเลยนะพี่นะองค์นี้ค่อนข้างหนึกนุ่มเลยนะครับ นี่อาจลงกล้องเลยนะครับมีดอกแร่เนาะองค์นี้มีดอกแร่นะครับ แล้วก็มีคราบปูนเปลือกหอยนะครับนี่ เขาเรียกว่าเนื้อเขียวก้านมะลินะครับพี่ๆครับแล้วออกหนึกนุ่มด้วยนะครับองค์นี้เนาะ ชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆ FC หลังก็มีรอยยุบย่นนะครับหลังก็มีร่องรอยการยุบหดตัวของมวลสารของเนื้อพระนะครับ รายการที่18นะครับองค์นี้ครับ ต่อไปครับรายการที่19ครับ องค์นี้ครับ เป็นพิมพ์ลุงพุธนะครับนี่ลุงพุธเนื้อออกเขียวๆด้วยเนาะ มีคราบกรุนะครับพี่ๆครับเนื้อเขียวมีคราบกรุด้วยเนาะ แหมองค์นี้ก็ไม่ค่อยเห็นโซนแบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับ องค์นี้ก็น่าจะมีการใช้งานมาบ้างนะครับเนาะ นี่ครับแต่เนื้อเก่ามากเลยนะครับพี่ๆครับเนี่ยมีมวลสารหลากหลายเลยเนาะ มวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับพี่ๆครับ ไหลปีกานะครับ โอ้โหขอบย่นๆแบบนี้เลยนะครับขอบครูดรอยย่นแบบนี้เลยเนาะ ด้านหลังนะครับ องค์นี้รายการที่9นะครับพี่ๆครับรายการที่9ครับ ไปขอไปครับรายการที่19นะพี่นะ รายการที่19นะครับองค์นี้นะ จำหมายเลขให้ดีนะครับต่อไปครับรายการที่20ครับ นี่ครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ครับโอ้โหสังเกตได้เลยนะพี่นะอันนี้ยังไม่ทันลงกล้องเลยนะครับ แค่มองดูด้วยตาเปล่านะครับก็เห็นความหนึกนุ่มขององค์พระแล้วนะครับเนาะ สีน้ำตาลนะครับองค์นี้มีความหนึกนุ่มอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับองค์นี้มีเนี่ยครับตรงพระพักมีเม็ดแร่หยกเขียวนะครับเนาะ นี่ครับเนื้อค่อนข้างหนึกนุ่มใสอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับพี่ๆเนื้อค่อนข้างหนึกนุ่มใสอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ขอบย่นๆนะครับนี่มีร่องรอยปรินะครับโอ้โห แล้วก็ หลังก็จะเป็นหลังเรียบเนาะ องค์นี้รายการที่20ครับ ต่อไปครับรายการที่21ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เจดีนะครับพี่ๆครับผิวองค์นี้นี่ค่อนข้างเปิดหน่อยนะครับเนาะเพราะมีการใช้งานมานะครับพี่ๆครับ ก็นี่ครับโอ้โหยุบย่นด้วยนะครับองค์นี้ค่อนข้างยุบย่นเลยนะครับ นี่ครับโอ้โห เก่าดีนะครับพี่ๆครับองค์นี้ค่อนข้างเก่าเลยนะครับ ขอบครูดย่นนะครับเนาะขอบครูดย่นๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับก็ โดยรวมแล้วก็จะเป็นหลังเรียบเนาะ รายการที่21นะครับพิมพ์ JD ครับ21นะครับองค์นี้ครับต่อไปครับรายการที่22นะครับ22นะครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับสวยๆเลยเนาะ ขอบปีนะครับพี่ๆองค์นี้ก็ค่อนข้างแก่ตังอิ้วนะครับ นี่ครับค่อนข้างแก่ตังอิ้วเลยนะครับผม สันแข้งคมนะครับองค์นี้ค่อนข้างคมมีเส้นชายจีวรนะครับ กายภาพยุบย่นนะครับ ตอนหลังเป็นหลังเรียบเนาะก็จะมีรอยยุบรอยย่นด้วยนะครับ หลังเรียบแบบมียุบย่นนะครับองค์นี้รายการที่22นะครับ ต่อไปครับรายการที่23ครับ องค์นี้ครับ อันนี้ ผมดูแล้วน่าจะเป็นเส้นได้นะครับเนาะองค์นี้ เดี๋ยวนะครับขออนุญาต องค์นี้ผมไม่มั่นใจพิมพ์เลยนะครับ เนี่ยครับเข่านี่เข่า จะเป็นอู่ทองเลยนะพี่นะ เนี่ยแต่เส้นฐานนี่เรียวเล็กเหมือนเส้นได้เลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเส้นได้อู่ทองหรือเปล่านะครับเพราะว่า หน้าตักองค์พระค่อนข้างใหญ่นะครับ เนี่ย พิมพ์แปลกดีนะครับพี่ๆ เนาะเนี่ยคล้ายๆพิมพ์เส้นได้ด้วยนะครับ แต่หัวเข่าจะใหญ่มากเลยนะครับด้านซ้ายนะครับเห็นไหม ด้านซ้ายองค์พระนี่จะใหญ่ติดกับแขนซ้ายองค์พระเลยนะครับ แต่เนื้อนะครับโอ้โหดูแล้วนะครับเก่ามากเลยเนาะจะไปทางโซนหนึกแกร่งนะครับองค์นี้ครับ เนี่ยครับมีร่องรอยการแตกลายงานะครับนะแตกลายงาชัดเจนนะครับพี่ๆองค์นี้แตกลายงาสวยๆเลยนะครับ หลังจะเป็นหลังเรียบเนาะองค์นี้ครับ รายการที่ 23 ครับ <coughs> ต่อไปครับรายการสุดท้ายครับ รายการที่ 24 ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับผม เนื้อจัดจ้านมากเลยนะครับพี่ๆครับ นี่ก็จะมีรอยบิ่นนิดนึงเนาะด้านบนนะครับนี่ แต่คือเนี่ยครับเราจะเห็นเนื้อพระด้านในเลยนะครับ เป็นเนื้อเดียวกันนะครับเนี่ยก็ตามสภาพนะครับพี่ๆครับ เป็นพระเก่าเก็บนะครับเนาะ ผมว่า เหตุผลที่ผมเอามาเพราะผมเห็นเนื้อองค์นี้จัดจ้านมากนะครับพี่ๆเนี่ยครับโอ้โหดูเห็นไหม นะครับดู อันนี้ถึงเนื้อจะแหว่งไปนิดนึงก็ยังเห็นเนื้อด้านในนะครับผม เนื้อเก่าถึงยุคเลยนะครับพี่ๆครับองค์นี้ครับ มีเส้นสีธนะด้วยเนาะ นี่ครับโอ้โหขอบขูดอย่างนี้เลยนะครับ หลังก็เป็นหลังเรียบนะครับพี่ๆองค์นี้เป็นหลังเรียบนะครับ องค์นี้รายการที่24นะครับ24ครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับนะก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันครับ 0805122332 ครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับ แคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับ ครับสำหรับ EP นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ